ปุจฉาต่อเลยครับ
วิสัชนา
นรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ครับ
มีไม่ยากอยากจะตกนรกก็ตบหน้าคนข้างๆเดี๋ยวเขาก็ตบตอบ ด่าเขาเดี๋ยวเขาก็ด่าเราตอบทำร้ายเขาให้เจ็บปวดเดี๋ยวเราก็เจ็บปวดตอบ อยากจะขึ้นสวรรค์ก็ยิ้มให้คนข้างๆเดี๋ยวเขาก็ยิ้มตอบเรา งั้นนรกสวรรค์มันมีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เมื่อไรที่จิตเราเสพความทุกข์มันก็ จิตเราก็จมปลักอยู่ในทุคติภูมิขณะนั้นเราตกนรก เมื่อใดที่จิตเราเสพความสุข จิตเราก็จมปลักอยู่ในสุคติภูมิขณะนั้นเราขึ้นสวรรค์ ฉะนั้นนรกสวรรค์มันมีอยู่ขณะปัจจุบัน อยู่ในปัจจุบันขณะอยู่แล้วแต่ ขณะที่เราอยู่ในปัจจุบันขณะนั้นจิตเราเสพอะไรแล้วเราตายนั่นแหละถึงจะไปนรกตัวจริงแล้วก็สวรรค์ตัวจริงล่ะ
อ๋อ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
จะไปแล้วเหรอ
ยังครับ
อ๋อเหรอนึกว่าจะไปแล้วเห็นมาถามทาง จบ
<laughs> สาธุครับ
วนเวียนในจักรวาล สุขและทุกข์ ซ้ำๆไม่เคยพ้น ไป วนเวียนกำเนิดเกิดตาย ดังชีวิต นั้นมีเพียงเพื่อใช้ กรรม